สวัสดีค่ะ ทีสนาค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเครื่องตีชาหรือไม้ตีชาไฟฟ้าที่แรกในประเทศไทยเลยค่ะ เพราะเราไปดีลมากับโรงงานที่เขาไปออกแฟร์ในโตเกียวมาในปีนี้ค่ะ ก่อนที่จะไปดูเครื่องนั้นนะคะ เรามาดูเครื่องนี้กันก่อนค่ะ เป็นที่เก็บชาแล้วก็ตวงไปในตัวเลยค่ะ เครื่องนี้ก็ยังไม่มีขายในประเทศไทยนะคะ สำหรับเหมือนคนที่ใช้ household ในบ้านค่ะ หนึ่ง หนึ่งกรึกจะได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด กรัมค่ะ สะดวกมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูเครื่องตัวนี้กัน เครื่องตัวนี้มาพร้อมกับแปรงเรซินและที่วาง ตัวนี้ใช้ถ่าน AA สองก้อน ทุนแรงและเวลามาก เนียนฟูฟองละเอียดมากๆเลยค่ะ ใช้มาแล้วลองดูกันในคลิปนี้ค่ะ ไม่ได้ เอ่อ speed up แล้วก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบ วินาที มัทฉะจะไม่เป็นก้อนๆในแก้วอีกต่อไปนะคะ รุ่นนี้ work มาก จับถนัดมือ เพราะเคยใช้รุ่นก่อนเนี่ยยังไม่ค่อยเนียน แล้วก็ยังไม่ค่อยถนัดเท่านี้ค่ะ ก็อันเนี้ยคือเราใส่นมในปริมาณเยอะได้เลย ไม่เหมือนเราใช้ตีมือ ซึ่งเวลาตีมือเนี่ยเราต้องใส่นมน้อยๆก่อน คือเนี่ยดีงามมาก ชอบมากจริงๆ เห็นไหมคะ เนียนฟูมากจริงๆ ไม่ได้ตัดต่อ ไม่ได้เร่ง speed นะคะ เอ่อ ท่านใดสนใจนะคะ สอบถามเข้ามาได้ที่ Facebook Teasana Japanese Green Tea and Tool Supplies หรือว่า Instagram นะคะ tisana dot th ค่ะ ขอบคุณค่ะ